สรุปทีมโค้ชโย่งไทยU23 นะครับ น่าจะอยากฟังเรื่องนี้กัน เพราะว่าเตะครบไปแล้ว3แมตช์แพ้กาตาร์ 1-0 แพ้จีน 4-1 แล้วก็แพ้อิรักแบบ ไอสัตว์ไม่ควรแพ้อีเหี้ย อันนี้ส่วนตัวนี่ส่วนตัว แพ้ 2-1 มงบอลคุยเลยวะระดับทีมชาติมงบอลแบบ มึงบ่งบอลเหมือนตั้งไม่ให้เขายิงอ่ะกูพูดจริง แต่อย่าไปคิดลึก ก็ โค้ชโย่งคนบ่นกันเยอะว่า นักบอลดี ทรัพยากรจากไทยลีกดีแต่โค้ช ไม่เป็นที่ชื่นชอบเท่าไหร่เพราะว่าโค้ชโย่งเหนือฟ้าลิขิตนี่เขาตอนนี้เขาได้ฉายา โค้ชโย่งเหนือฟ้าลิขิตหรือว่าโค้ชสายมูเตลูนะครับก็คือ มันลิขิตมาแล้ว ไอ้สัตว์เหี้ยแมตช์อิรักหรือเปล่าวะ มึงลิขิตหรือมึง วะ แม่งเย็ด ก็ ถ้าไปรอบสุดท้าย ก็ให้ไปที่โค้ชโย่งนี่แหละ จะได้รู้ไปเลยเพราะว่าสำเร็จก็ถือว่า มาดามแป้งตัดสินใจถูก สไตล์ของมาดามแป้งเราพูดถึงเรื่องโค้ชโย่งพูดถึงเรื่องของU23ไทยเราต้องย้อนไปถึง ผู้จัดการทีมก็คือมาดามแป้งคนที่ตัดสินใจว่ามึงได้ทำมึงพอนะครับนิสัยของมาดามแป้งคือ เชื่อแป้งนะฮะเชื่อแป้งที่นี้คือแป้งก็เชื่อคนอื่นเหมือนกันคือแก มาดามอะเวลาแกเชื่อแกเชื่อแบบปักใจเลยแล้วแกเปลี่ยนใจยากคือแกจะใช้จนสุดอะ สังเกตจากสโมสรแกเป็นไงอะ ถ้าตังค์ไม่เหลือจริงอะป่านเนี้ยยุบไปแล้วเลิกทำไปแล้วแต่ตังค์ก็เหลือจริงไงเหลือใช้มากไงเพราะฉะนั้น อย่าตกชั้นใช้ได้ตกชั้นก็ยังอยู่กับทีมแล้วก็พาทีมกลับขึ้นมาแล้วก็เทเงินซื้อนักบอลเข้ามาซื้อจนไทยลีกแม่งไม่น่าตื่นเต้นอ่ะเพราะฟุตบอลมันส่งลงได้แค่11คนใช่ไหมไอ้ที่ซื้อมาเมื่อเอาไปกองกันเว้ยโค้ชแม่งก็ไม่รู้จะใช้ยังไง แถมบางทีมีเขาเรียกอะไรพายกระซิบเหรอ มีพายกระซิบมาอีกไอ้หนุนดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่พักสรุปโค้ชแม่งเหมือนเป็นแค่ เขาเรียกอะไรเป็นหุ่น แค่ทำตามสั่งคือถ้าใครอยากมีรายได้ ดีๆมีเงินเก็บก็ไปเป็นโค้ชท่าเรือแต่ถ้าใครอยากได้เกียรติยศอย่าไป สโมสรนี้ ทั้งที่แฟนบอลคือแบบพร้อมที่จะแบบถวายชีวิตให้อ่ะท่าเรือแม่งมีทุกอย่างอ่ะพวกคลองเตยคือสุดอ่ะ ตีกับใครก็ตีอย่าตีกับพวกคลองเตยนะฮะเพราะว่า โอเคแหละสู้ได้อ่ะแต่มึงก็ปางตายอ่ะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนี่ก็เด็กคลองเตยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีภาษาคลองเตยวัฒนธรรมคลองเตยคนคลองเตย ตอนนี้เป็นคนคลองเตยที่อยู่สัตหีบนะครับอยู่ทุ่งมหาเมฆพวกคลองเตยจะรู้ มันจะมีงานดูพี ไอ้พวกที่ได้ยินเนี่ยไอ้พวกเนี่ยรู้จะรู้จะมีสวนพลูทุ่งหมาเมฆแฟลตทหารเรือ มีคลองเตย มีอะไรนะ700 ไร่700 ไร่อยู่สิ ไอ้นั้นอันนั้นไม่รู้กี่ไร่ โค้ชโย่ง ให้โอกาสไปเลย ให้จนสุดอ่ะให้จนแบบ จนมาดามแป้งพูดไม่ออกจนคนทั้งประเทศบอกว่ามาดามขอเถอะเปลี่ยนได้แล้ว แต่ก็ไม่แน่ <coughs> โค้ชนะขึ้นชื่อว่าเป็นโค้ชแล้วอ่ะ ยิ่งเป็นนักบอลมาก่อนด้วยเนี่ยเขาต้องมีอะไรบางอย่างเขาต้องมีของต้องมีของแหละแต่เพียงแค่ว่า พออยู่หน้างานหรือตอน แต่สิ่งหนึ่งที่โค้ชไทยมักไม่ค่อยมีคือเรื่องของการบริหารจัดการทำไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าไม่ได้ถูกฝึกมาตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมหาลัยระบบการศึกษาเราเป็นท่องจำไงไม่ได้ฝึกให้คิดบริหารจัดการแก้ไขอย่างสร้างสรรค์เนี่ยขาดกันตรงนี้มาก ก็เลยจะใช้ สัญชาตญาณกันซะส่วนใหญ่ซึ่งพอเป็นบอลระดับเอเชียที่มันยากขึ้นอ่ะ ไอ้สัญชาตญาณอ่ะมันเริ่มไม่ช่วยไงเพราะว่าคู่แข่งมันเริ่มชัวร์ เริ่มแข็งและชัวร์ ส่วนเรื่องผู้เล่นในชุดไทยU23 สุดหน้าดีธีรศักดิ์ โพธิมายโอเคมีช็อตหนึ่งมี play หนึ่งที่น้องให้เห็นถึงใจไปกระชากไปเกือบได้ยิง แผงหลังต้องปรับหมดเลยอ่ะคือแผงหลังไม่ได้เลยยิ่งไอ้ลูกหม่ง ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยควยจริงๆกูขอบอกไม่รู้น้องคนไหนควยมากมึงหม่งบอลพ่อมึงเหรอหม่งบอลลงดินให้เขาเอาไปบุกต่อไอสัตว์ เวลาจะหมดแล้วโชคดีมึงโชคดีไปไหมกูด่ามึงยาวกว่านี้อีกเหี้ย สวัสดีครับอย่าลืมไป shop ด้วยนะ shop มี shop